สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคน มาพบกับครูมิ้น ครูจันทภาเนตรล้อมวง ในวิชาสังคมศึกษาค่ะ ในวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนก็คือ เรื่องหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาค่ะ ไตรสิกขานะคะ หมายถึงข้อปฏิบัติที่ต้องศึกษาเพื่อพัฒนากาย วาจา และใจ ประพฤติแต่สิ่งที่ดีงาม มีอยู่ด้วยกันสามประการนะคะ หนึ่ง คือศีลค่ะ ศีลคือข้อปฏิบัติสำหรับฝึกอบรม พัฒนาความประพฤติ เพื่อควบคุมกายและวาจาให้ตั้งอยู่ในความดี สอง สมาธิ สมาธิคือข้อปฏิบัติสำหรับฝึกอบรมเพื่อพัฒนาจิตใจ เพื่อให้เกิดความสงบมั่นคงและมีคุณธรรมค่ะ สาม ปัญญา ปัญญาคือข้อปฏิบัติสำหรับฝึกอบรมพัฒนาปัญญาเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจในสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงจนจิตหลุดพ้นค่ะ โอวาทสาม หมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าสามประการค่ะ ได้แก่ การไม่ทำความชั่ว การไม่ทำสิ่งไม่ดีที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและผู้อื่น การทำความดี คือการทำสิ่งที่ดีสร้างความสุขให้กับตนเองและผู้อื่นค่ะ สาม การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ คือการนำหลักธรรมมาปฏิบัติในการดำเนินชีวิต สวดมนต์ ไหว้พระ แผ่เมตตา การฝึกสมาธิภาวนาเพื่อให้จิตสงบค่ะ หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนไม่ให้ทำความชั่วนะคะ ก็ได้แก่ เบญจศีล อบายมุข อกุศลมูลสามค่ะ เรามาทำความเข้าใจของหลักธรรมต่างๆกันนะคะ หลักธรรมแรกค่ะ เบญจศีล หรือที่เรารู้จักกันก็คือศีลห้าค่ะ ศีลห้านะคะ คือข้อที่ควรละเว้นหรือข้อห้ามไม่ให้ทำความชั่วค่ะ ศีลห้านะคะก็คือ หนึ่ง เว้นจากการฆ่าสัตว์ สอง เว้นจากการลักทรัพย์ สาม เว้นจากการประพฤติผิดในกาม สี่ เว้นจากการพูดเท็จพูดโกหก ห้า เว้นจากการดื่มสุราเมรัยและสิ่งเสพติดค่ะ อบายมุขหก อบายมุขหกนะคะ คือทางแห่งความเสื่อม มีอยู่หกทางค่ะ หนึ่ง ติดสุราและของมึนเมา สอง การเที่ยวกลางคืน สาม ติดเที่ยวดูการละเล่น สี่ เล่นการพนัน ห้า คบคนชั่วเป็นมิตร หก เกียจคร้านการทำงานค่ะ อกุศลมูลสาม หมายถึง รากเหง้าหรือต้นตอที่เป็นสาเหตุให้ทำความชั่ว ก็ได้แก่โลภะ โทสะ และโมหะค่ะ โลภะคือความอยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของตน เช่น ไปลักขโมยนะคะ พูดโกหกหลอกลวง โทสะนะคะ คือความคิดประทุษร้าย เช่น ทำร้ายร่างกายผู้อื่น ใช้คำหยาบด่าทอกัน โมหะ คือความไม่รู้ ไม่เข้าใจ มัวเมา ให้เป็นคนงมงาย ขาดสติปัญญา ต่อมานะคะ เรามาดูหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนให้ทำความดีค่ะ ก็ได้แก่หลักธรรมดังต่อไปนี้นะคะ เบญจธรรม กุศลมูลสาม พละสี่ คารวะหกค่ะ มานะคะ คือเบญจธรรมค่ะ เบญจธรรมนะคะ จะตรงข้ามกับเบญจศีล เบญจศีลเป็นข้อห้าม ส่วนเบญจธรรมนะคะ เป็นข้อปฏิบัติเพื่อให้บุคคลได้กระทำความดี มีอยู่ด้วยกันห้าข้อค่ะ ก็ได้แก่ หนึ่ง มีความเมตตา สอง ประกอบอาชีพสุจริต สาม มีความสำรวมในกาม สี่ พูดความจริง ห้า เป็นผู้ไม่ประมาทค่ะ ต่อมานะคะ กุศลมูลสาม กุศลมูลสามก็จะตรงข้ามกับอกุศลมูลสามเช่นกันค่ะ กุศลมูลสามนะคะ หมายถึงรากเหง้าหรือต้นตอที่เป็นสาเหตุให้ทำความดีค่ะ ก็จะมีสามข้อด้วยกัน คือ หนึ่ง อโลภะ คือความไม่อยากได้ สอง อโทสะ คือไม่คิดประทุษร้ายเขา สาม อโมหะ คือความไม่หลงค่ะ พละสี่ พละหมายถึงธรรมที่เป็นกำลังทางจิตใจ ข้อปฏิบัติที่ส่งเสริมให้บุคคลดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจ มีความมั่นคง และความปลอดภัยในชีวิตค่ะ หนึ่ง ปัญญาพละ คือกำลังปัญญาที่เกิดจากความรู้ความฉลาด ซึ่งเกิดจากการศึกษาเล่าเรียน สอง วิริยะพละ คือความภาคเพียรหรือความขยันที่มีการกระทำอย่างต่อเนื่อง สาม อานวัชพละ คือกำลังการทำงานที่ไม่มีโทษ ไม่ทำผิดกฎหมาย สี่ สังคหพละ คือกำลังการสงเคราะห์หรือการช่วยเหลือเกื้อกูล ซึ่งก่อให้เกิดความรักใคร่ นับถือ และร่วมแรงร่วมใจกันค่ะ ต่อมานะคะ คารวะหก คารวะหมายถึงการแสดงออกถึงความเป็นผู้รู้จักคุณค่าของบุคคล สิ่งของ กิจการนั้นๆ รู้จักให้ความสำคัญและความใส่ใจค่ะ มีอยู่ด้วยกันหกประการค่ะ คือ หนึ่ง เคารพพระพุทธด้วยการกราบไหว้ สอง เคารพพระธรรมด้วยการปฏิบัติตามหลักคำสั่งสอน สาม เคารพพระสงฆ์ด้วยการกราบไหว้ สี่ เคารพในการศึกษาโดยการใช้ศีล สมาธิ ปัญญา ห้า เคารพในความไม่ประมาท โดยดำเนินชีวิตอย่างมีสติ หก เคารพในการปฏิสันถาร แสดงความมีน้ำใจไมตรี การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ พระพุทธศาสนานอกจากจะสอนไม่ให้ทำความชั่วและให้ทำความดีแล้ว ยังสอนให้ทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์อีกด้วย การพัฒนาจิตใจให้มั่นคง ไม่หวั่นไหว และปฏิบัติจนบรรลุเป้าหมายของชีวิตได้ จะต้องหมั่นบำเพ็ญภาวนาทางจิต เรียกว่าการทำสมาธิค่ะ ประโยชน์ของการบริหารจิตและการเจริญปัญญา ทำให้เรียนได้อย่างมีความสุข สามารถเข้าใจบทเรียนได้ง่าย ช่วยให้สุขภาพกาย สุขภาพจิตดี ช่วยให้จิตสงบ พร้อมใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาค่ะ สำหรับวันนี้ในวิชาสังคมศึกษา ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ